กราบสวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เอาละครับตัวแมวนี้นะครับก็คือตัวแทนของผมเองนะครับผมนายวัชรพงศ์พัวพันธ์นะครับ โอเคครับถือว่าไม่อยากให้มันคลิปมันยาวเกินนะครับเราไปดูเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมจะมาพูดสาธิตเรื่องการ draft ตัวและเลือกตัวในเกม RoV นะครับหรือว่าเป็นการสอนนั่นเองนะครับโอเคครับเนื้อหาในคลิปจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ การ draft หรือการเลือกตัวละคร ใน RoV เป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันนะครับโอเคครับยกตัวอย่างของการแข่งนะครับRoV ก็มีการแข่งนะครับเป็น Pro League IPL แล้วก็ AIC ครับหรือว่าระดับนานาชาตินั่นเองครับ นักแข่งนะครับจะให้ความสำคัญกับการ draft มากๆนะครับโอเคทุกคนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับการ draft คืออะไร การ draft คือการเลือกตัวละครที่เหมาะสมกับแต่ละตานะครับว่าเราควรเปิดอะไรก่อนหรือเปิดอะไรตัวหลังนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเจอตัวละครที่แพ้ทางมันจะทำให้ตานั้นนะครับเป็นเกมรับที่เล่นยากมากๆแต่ถ้าเกิดเราชนะทางฝ่ายตรงข้ามจะเป็นตาที่เล่นง่ายมากๆครับ แล้วก็การ draft เนี่ยก็ไม่ได้แบบจำเป็นทุกอย่างนะครับมันก็อยู่ที่ฝีมือเลยนะครับแต่ว่าพอเรา draft ดีอ่ะมันก็มีผล 50% ในการชนะนะครับ งั้น เราไปดูวิธีการ draft กันเลยดีกว่านะครับ อุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการ draft ตัวหรือเลือกตัวละครนะครับจะเป็นกระดานแบบเล็กๆหรือว่าไม่ก็ iPad นะครับโอเคหลายคนอาจจะสงสัยทำไมใช้อุปกรณ์แบบนี้ก็คือ ใช้ไว้สำหรับเขียนแผนไม่ก็ iPad เนี่ยจะใช้สำหรับการดู tier list ของตัวละครนะครับว่าตัวไหนเก่งใน patch นี้หรือไม่เก่งใน patch นี้นะครับและนี่ก็คือภาพ tier season ปัจจุบันนะครับโอเคครับต่อไปเราก็ไปเข้าวิธีการ draft ตัวเลยดีกว่าครับผม ครับตำแหน่งใน RoV จะมีดังนี้นะครับ 1 Slayer Lane นะครับ 2 Farm หรือ Jungle นะครับ 3 Mid Lane นะครับเลนกลาง 4 เลนมังกรนะครับ 5 คือ Support นะครับ โอเคครับมันจะมีทั้งสองฝั่งนะครับในการ draft ตัวซึ่งผมจะพูดถึงฝั่งฟ้านะครับ ผมแนะนำว่าฝั่งฟ้าถ้าเกิดตัวโกงๆหลุดนะครับจะมีพวกตัวดังนี้นะครับที่ผมแนะนำให้หยิบนะครับ หนึ่งนะครับก็คงเป็นใครไม่ได้นอกจากไฮยาเตะนะครับ patch นี้เป็นตัวละครที่เก่งมากๆหลังจากดาบสายฟ้าปรับมานะครับไฮยาเตะนั้นเป็นตัวละครที่ โคตรจะ OP เลยก็ได้นะครับเป็นตัวละครที่ damage เวอร์วังมากจากแท้งแต่ก่อนที่โดนละลายตอนนี้กลายเป็น burst นะครับซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ สาเหตุที่มัน OP ใน patch นี้นะครับคงไม่มีแบบใครคงไม่รู้นะครับก็คือดาบสายฟ้านี่นะครับดาบสายฟ้าที่ปรับมาใหม่นะครับบวกกับขวานนะครับทำให้การละลายแท้งเนี่ยไฮยาเตะเนี่ยมันเก่งขึ้นแบบสูงแบบสูงมากๆนะครับทำให้การเล่นไฮยาเตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์สำหรับ carry มากเลยนะครับเป็นตัวละครที่โกงมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหลบหลีกไม่ว่าจะเป็นการทำ damage นะครับมันทำได้เรื่อยๆและบวกกับถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ยจะโดนตี คือตายเลยนะครับซึ่งตัวละครที่ฝั่งตรงข้ามควรแบนนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดขึ้นมาก็ ควรได้ฝั่งสีฟ้าเนี่ยควรหยิบมากๆเป็นพิเศษนะครับต่อไปจะเป็น carry ตัวต่อไปกันเลยนะครับ carry ตัวที่2แนะนำให้หยิบก็คือตอนหลุดนะครับก็คือวอลไฮนั่นเองนะครับ ทำไมควรหยิบวอลไฮมานะครับวอลไฮเป็นตัว carry ที่น่าจะโดนแบนมาหลาย patch แล้วนะครับทำไมถึงควรแบนนะครับเป็นตัวละครที่ต่อได้เลยนะครับแถม stack มันนะครับยิงได้เต็มนะครับป้อมนี่ซอยทีนี่คือจะหายตั้งแต่ต้นเกมเลยได้นะครับถ้าเกิดเรายิ่งกดนะครับถือว่าเป็นตัวละครต้นเกมที่ควรโดนแบนนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมาแล้วก็แนะนำให้ฝั่งฟ้าเป็นคนหยิบมาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดตกไปฝั่งสีแดงก็งั้นก็คืองานซวยของฝั่งสีฟ้านะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็โกงนะครับสามารถออกของเป็นแท้งไม่ก็ ออกเป็นกายภาพล้วนก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็เก่งนะครับ มันต่อแทงได้เรื่อยของที่แก้มันได้ก็คงมีเกราะกันกายภาพ แล้วก็พวกแท้งหนาๆนะครับจะทำให้แวนยิงยากหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวมันก็เก่งกับพวกบางๆนะครับ โดยเฉพาะเจอ carry กันเองเนี่ยมันกดเลนยับแน่นอนนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นตำแหน่งของ offlane นะครับที่ผมจะแนะนำของตัวหลุดนะว่าควรเล่นตัวไหนนะครับ offlane ที่แนะนำให้หยิบใน patch นี้นะครับคงมีใครไม่ได้นอกจากมูลานั่นเองครับเป็นตัวละครที่สามารถ flex ได้นะครับเอาละครับทุกคนจะสงสัย flex คืออะไรครับ flex คือตัวละครที่สามารถไปได้หลายตำแหน่งนะครับเช่นป่าหรือไป off หรือไป roam นะครับแต่คงไม่มีใครเอามูลาไป roam หรอกครับ มูลานะครับสามารถเอาไป off กับป่าได้นะครับซึ่งการเราหยิบมาเนี่ยมูลากลายเป็น flex ได้เลยนะครับทำให้ทีมตรงข้ามนะครับอาจจะสับสนหน่อยว่าเราจะเอามูลาไปป่าหรือไป off นะครับจู่ๆนะครับเขาหยิบตัวแก้มูลามา แต่เราไม่ได้ไป off เราไปป่าทำให้แบบ offlane นะครับเจองานหนาเข้าไปอีกนะครับเพราะอาจจะเจอตัวแก้ของ offlane ของฝั่งเราอีกทีก็ได้นะครับซึ่งมูลาเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับการเล่น flex นะครับเอาไปป่าก็ได้เอาไป off ก็ได้ครับตัวค่อนข้างมีข้อดีมากนะครับซึ่งมีข้อดียังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มูลาเป็นอีกตัวนะครับที่บางคนก็ชอบบอกว่าตัวไม่เก่ง หรือว่าตัวหลุดไปแค่นั้นแหละครับแต่จริงๆนะพอหลุดจริงเนี่ยมันเอาก็ลงยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามูลาเนี่ยเป็นตัวที่ล้วง carry ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามูลาเนี่ย skill มันสูงบวกกับ การล้วงนะครับมี skill หลบแบบเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งการจะเล่นมูลาเนี่ยเป็นอะไรที่ผมคิดว่า จะล้วง carry ก็คือล้วงง่ายๆมาเพราะว่า skill ของมันเนี่ย ค่อนข้างจะแบบ mobility สูงมากๆเลยนะครับก็คือแบบหลบหลีกแล้วก็แบบ กว่าจะเจอเงามานะครับคุณคิดดูดิครับ carry ตายไปแล้วอ่ะคุณนั่งหาเงาอยู่อะยังไงก็ไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยครับมูลานะครับเป็นตัวละครที่ ไม่ควรให้หลุดแต่ถ้าเกิดหลุดก็หยิบมาเล่นนะครับอย่าปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเลยครับไม่งั้น carry คุณจะเล่นยากนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ล้วง carry ได้เก่งมากๆแบบแถวหลังเนี่ยอาจจะหายหมดเลยเพราะตัวนี้นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับ ขอเราจะบอกวิธีนะครับว่าเราควรเปิดตำแหน่งไหนต่อนะครับไปกันเลยดีกว่าครับ หลังจากนะครับเราเปิดทางด้านของตัว flex แล้วก็ carry ไปแล้วนะครับต่อไปตำแหน่งที่ผมอยากให้เปิดต่อไปเป็น mage นะครับเลน mage นะครับแนะนำตัวแรกเป็นแลสนั่นเองครับแลสตัวละครที่ CC หนามากเลยนะครับเพราะว่าเขา stun ทีเนี่ยคุณแทบไม่ต้องตั้งตัวนะครับคือคุณหายไปเลยครับ skill แบบ CC เขาหนามากแบบคุณแทบหัวหมุนนะครับเจอเขาเนี่ยตัวละครที่จะแบนก็ได้นะครับหรือไม่แบนก็ได้ครับตัวละครต่อไปเป็นตัวละครของทางไฮโน่นะครับไฮโน่เป็นตัวละครต่อได้เลยนะครับค่อนข้างจะน่าเกลียดมากๆนะครับเพราะว่าตัวละครยิ่งยืน fight นานจะยิ่งเก่งนะครับแบบเก่งช่วง late game นะครับกันป้อมก็ดีหลายอย่างก็ดีนะครับ ต่อไปนะครับตัวละครที่ patch หลังๆนี่พิสูจน์มาบ่อยมากคือโรลิออนครับค้ำ fight ก็ได้แทงก็ได้นะครับเป็นตัวละครที่ถ้าไม่เจอ carry แบบยิงรัวๆนะครับคือโคตรจะเก่งนะครับ ulti ก็สามารถ stun ได้แถมยังยืน fight ได้นานนะครับเจอกับเพื่อนที่เล่นเป็นแล้วคอเกมกันเป็นเนี่ยคือเพื่อนตามแล้วคือแบบชนะ fight แน่นอนนะครับ ต่อไปจะเป็นทางด้านของ support นะครับตัวละครที่แนะนำมีทางนี้ครับตัวที่หนึ่งครับจะเป็นทางด้านของแอนเนตครับแอนเนตเป็นตัวละครที่ปรับมาใหม่นะครับเช็คพุ่มก็ดีนะครับโซนพุ่มก็ดีแถม stun นั่นก็ปรับมาใหม่ครับ stun จากตอนแรกนะครับมา 0.5 หรือเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ปรับไปเป็น 1.5 วิซึ่งมันนานมากๆนะครับทำให้ตัวละครนี้มันเก่งขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นทางด้านของอาดูอินนะครับอาดูอินเนี่ยสำหรับผมมันเก่งเพราะว่ามันยืนไฟได้นานครับ มัน stun ได้มันทั้งแทงได้นะครับ ยิ่งมี passive ที่สามารถเด้งเลือดได้ตอนเลือดน้อยเนี่ยคุณ skill โดนใครคุณทำ damage ใส่ใครคือเลือดเด้งแน่นอนครับเป็นตัวละครที่เก่งมาก ต่อไปก็แก๊กมือผีนะครับแก๊กมือผีเนี่ยเป็นตัวละครที่ หลายคนอาจมองว่าไม่เก่งแต่ถ้าเกิดมันดึงโดนเนี่ยก็ฝันร้ายนะครับเป็นตัวละครที่พลิกไฟได้ ผมมองว่ามันก็เก่งนะครับถ้าเกิดดูได้นี่คือสยองแน่นอนถ้าไม่มีล้างนะครับตัวละครที่ผมแนะนำนะครับหยิบมาเล่นในต่อไปนะครับให้เปิดเป็นตำแหน่งสุดท้ายเลยคือฟาร์มนะครับฟาร์มเป็นตำแหน่งที่จำเป็นมากๆนะครับในการเล่นทั้งการเงินทั้งเรื่องต่างๆนะครับฟาร์มเนี่ยจะทำให้ทีมเล่นง่ายนะครับแล้วก็ตัวละครที่แนะนำมีดังนี้ครับผมตัวแรกจะเป็นทางด้านของบิลโลนะครับทำไมถึงเป็นบิโลบิโลเป็นตัวละครต้นเกมนะครับที่เก่งมากๆและโดน nerf มานะครับมันยังมีความเร็วที่สูงมากๆเลยนะครับยิ่ง late เนี่ยถ้าเล่นแบบดักดีๆนะบิโลก็ชนะได้นะครับอย่าดูถูกมันเป็นเพราะว่า carry แบบตัวเอ้ยไม่ใช่ carry นะครับขอไปนะครับมันเป็นตัวป่าต้นเกมนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ป่าไวแล้วก็ทำเงินได้ดีนะครับ ต่อไปเป็นทางด้านของคีร่านะครับเป็นตัวป่าที่ผมแนะนำเหมือนกันครับทั้ง burst ทั้งฟาร์มอะไรมันเติมไฟไวนะครับเป็นตัวละครที่ไม่โดน nerf หรือโดน buff มาแต่ก็เก่งนะครับ ถือว่าอยู่มานานนะครับคีร่าซึ่งถ้าเกิดจะแบนไหมก็ไม่ต้องแบนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดฝั่งเขาเหลือตัวเล่นน้อยก็แบนไปเถอะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ burst แรงทำให้ carry ยืนยากเหมือนกันนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ ulti สามารถเดินทะลุกำแพงได้นะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายสำหรับป่าที่ผมแนะนำนะครับคือเซลฟิสนั่นเองครับเซลฟิสมี passive skill กัน burst นะครับหรือ skill พวกแรงๆนะครับกันพวกแบบตีแรงๆนะครับจะทำให้เซลฟิสเนี่ยสวนพวกตัว burst ได้นะครับตัว burst เข้ามาโจมตีเซลฟิสเซลฟิสไม่ตายนะครับสรุปโดนเซลฟิสสวนตายเองนะครับตัวละครที่ตอบโจทย์สำหรับเจอตัว burst นะครับแต่ถ้าเกิดทีมเรา mobility ต่ำเนี่ยอย่าหยิบมาเลยครับมันลำบากคนอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดทีมเราแบบสมส่วนสมส่วนหรือสมดุลนะครับหยิบมาเลยครับเซลฟิสเป็นตัวละครที่กัน burst ได้ดีมากเลยครับแนะนำให้หยิบไปนะครับเพราะว่าปรับมาใหม่ก็โกงมากเลยนะครับ ครับต่อไปเราไปดูที่ฝั่งแดงกันดีกว่าครับฝั่งแดงเนี่ยจะเป็นฝั่งที่เสียเปรียบอย่างหนึงคือได้เปิดทีหลังนะครับ แต่ก็อย่าแบบหวั่นไปนะครับ ฝั่งแดงก็มีตัวละครแก้นะครับจำสามตัวละครที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับฮายาเตะกับโวไฮนะครับโอเค เราขอเอาฮายาเตะกับโวไฮครับในตำแหน่ง carry ด้วยกันเองนะครับจะมีตัวแก้อะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ ฝั่งของ carry นะครับตัวแรกผมยกให้เป็นคาฟินี่นะครับคาฟินี่ patch นี้เป็นตัวละครที่เก่งแบบเก่งมากๆเลยครับจู่ๆมันก็เก่งยังไงไม่รู้ครับจู่ๆก็ tier ขึ้นนะครับเป็นตัวละครที่แก้แวนได้ดีมาก แต่ถ้าเจอฮายาก็อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยครับแต่ถ้ากดเลนได้เนี่ยรับประกันนะครับ late game ชนะแน่นอน ตัวแรกที่แก้มูลาดคงไม่ใช่ใครนอกจากมหาเทพโอเมนของเราแล้วนะครับโอเมนเป็นตัวละครที่ late game ถึกมากๆครับแต่ต้นเกมอาจจะสู้มูลาดไม่ค่อยได้นะครับแต่หลังจากเข้าเวล4เนี่ยมูลาดแทบจะขาสั่นนะครับเพราะว่า skill ultimate ของมูลาด มันสามารถโดนโอเมนล็อกได้ด้วย ulti ของโอเมนนะครับ เป็นตัวละครที่มูลาดไม่ชอบเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปยังมีตัวอีกนะครับ ตัวละครที่สามารถแก้มูลาดได้อีกตัวนะครับ ผมแนะนำเป็นฉีนะครับ ฉีสามารถขัด skill ของมูลาดได้ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับที่โดนกำแพงแล้วมูลาดนี้นั่งตันยาวเลยนะครับ นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับทำไมมูลาดเอยโอเมนถึงแก้มูลาดนะครับ ulti นะครับ ulti ของโอเมนจะสามารถล็อกมูลาดได้ขณะมูลาด ulti นะครับ คือคุณรอไว้เลยครับ พยายามตั้งใจมีสติแล้วก็ เล็ง skill ดีๆนะครับ จะทำให้ ulti ของมูลาดเนี่ยล็อกได้อย่างง่ายนะครับ เป็นตัวละครที่มูลาดไม่ชอบนะครับ ทางฝั่งของโอเมน ต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของฉีนะครับ ถ้ามูราดทำการปาดอยู่เราสามารถ skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับในการขัดได้ ซึ่งเป็นตัวละครที่มูราดก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ แถมฉีเป็นตัวละครที่แก้ได้หลายตัวมากๆนะครับ ซึ่งในเกมไหนที่เจอมูราดแล้วจู่ๆมีตัวแบบที่ฉีแก้ได้อีกเนี่ยคือฉีโคตรจะได้เปรียบครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่โดดเด่นในเกมนั้นมากๆ เป็นตัวละครที่ถ้าเจอมูราดแนะนำนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ การ draft หรือการเลือกตัวละคร มันก็ใช่ว่าจะช่วยทำให้เล่นเกมดีขึ้นนะครับ มันไม่เกี่ยวครับ บางทีมันก็อยู่ที่ฝีมือคุณด้วยนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องฝึกฝนมันเรื่อยๆนะครับ การ draft ตัวก็แค่การแบบเลือกตัวให้ถูกต้องตามสถานการณ์ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายเกมก็ต้องอยู่ที่ฝีมือทุกคนนะครับ แต่การ draft ก็สำคัญนะครับ เวลาคุณเจอพวกระดับเดียวกันก็ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับในการ draft ตัว ซึ่งสุดท้ายมันก็ยังจำเป็นนะครับ นักแข่งก็ให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งนี่เป็นการ draft แบบพื้นฐานนะครับ ผมไม่ได้เจาะลึกมาก ถ้าเจาะลึกพวกคุณคงปวดหัวมากครับ แต่ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปวันนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับลองฝึก draft ดูอะไรอย่างนี้ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับ การ draft ก็ไม่ได้จำเป็นตลอด แต่ก็ถ้าเกมไหนสถานการณ์เจอแบบพวกตัวแก้นะครับมันก็เล่นยากนะครับ เลยการ draft ก็ยังจำเป็นอยู่ สุดท้ายมันก็อยู่ที่ฝีมือนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอพวกระดับเดียวกันอย่างที่ผมพูดเหมือนเมื่อกี้ ก็คือทำให้เล่นง่ายขึ้น โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปงานส่งครูนะครับ คนในช่องก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมคลิปมันดูเป็นทางการนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ